Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อีกรอบหนึ่งครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
ก็ขอให้พี่จันนะพี่จันมีความสุข
ใช่ครับ
มาจังหวะพอดีเลย <laughs> สุดยอดมาจังหวะพอดีเลย ขึ้นไปจะบังกล้องขึ้นไปจะบังกล้องกลาง
Happy birthday to you.
ครับแล้วก็นะครับ ต้องกราบขอบคุณท่านนายอำเภอเมืองสมุทรสาครครับร้อยตรีประพันธ์คึกสกุล และก็ท่านบรรพตนะครับจันรงค์ครับนายอำเภอ กระทุ่มแบนครับ
ยืนข้างเพราะ
และขาดไม่ได้ครับวันนี้ท่าน ผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับท่านเพิ่งเดินทางมาถึงครับท่านพลตำรวจโทนะครับสุพงษ์ชัยจันทร์นะครับวันนี้นะครับท่านจะได้มากล่าวอวยพรนะครับนะครับกราบเรียนเชิญครับนายครับ
ก็ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงช่วยดลบันดาลประทานพรให้ท่านสสจันทร์นะครับ มีแต่ความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวนาน ประกอบกิจการใดๆก็ให้สำเร็จรุ่ล่วง และก็ ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับ
นะครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับผู้บังคับบัญชาครับโดยตรงครับ
ครับ ผมดูตัวเลขในเทียนที่ปักไว้เท่าไหร่ ผิด